อีสานต้องดีกว่านี้ อีสานต้องดีกว่าเก่า
สวัสดีจ้าซื้ออย่างคะ
ชื่อเก๋ค่ะ
คุณเก๋
จ้า
คุณเก๋ขายลอตเตอรี่
จ้า
นะครับ คุณเก๋อยู่บ้านต้องจ่ายไฟบอ
จ่าย
จ่ายแพงหมดละคุณเก๋
แพงค่ะเดือนละพันกว่าถึง 2,000
เดือนละพันกว่า แล้วไปต่อเขาได้ไหมคุณเก๋
ต่อไม่ได้ค่ะทุกวันนี้เดือนเดียวก็ตัดค่ะถ้าไม่จ่าย
เดือนเดียวก็ตัดเคยโดนตัดไฟไหมถามจริง ๆ
เคยค่ะ
เคยโดนตัดไฟไหม
เคยค่ะ
มันมายกหม้อเลยเหรอ
จ้า
แล้วบอกได้ไหมว่าอย่ายกหม้อดิฉันนะคะ อย่ายกหม้อดิฉันนะคะ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เขายกอยู่ดี
จ้า
นั่งมอเตอร์ไซค์ออกมาน้ำมันนี่แพงไหม
แพงค่ะ
คุณเก๋คิดว่าเราควรจะจ่ายแพงต่อไปไหม
ไม่ควรค่ะเศรษฐกิจยิ่งไม่ดี
ถ้าไม่ควร เศรษฐกิจไม่ดีเลือกคุณพีระพันธุ์เราจ่ายแพงเพราะอะไรรู้ไหมเอ้ย
ค่ะ
เพราะมันมีทุนพลังงานมาครอบงำมันมาบวก
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอาทุนพลังงานนี่นะครับออก
จ้า
แล้วก็ให้ประชาชนจ่ายแบบที่ประชาชนควรจะจ่ายคือไม่แพง ค่าไฟ 3.3 บาทต่อหน่วย
ค่ะ ค่ะ
เบนซินดีเซล 25 บาทต่อลิตร
จ้า
แก๊สลดลงอีก เอาบ่เอื้อย
ค่ะ เอาค่ะ
เอื้อยเคยประกวดมิสแกรนด์มาบ่
บ่ค่ะ
เอื้อยก็บ่เอาหน้าออกให้ผมเบิ่งเนี่ยว่างามปานใดปากแดงบ่
บ่แดงดอก
เอาออกมาให้เบิ่งดูล่ะ เอ
ค่ะ
อย่างแบบมิสแกรนด์ให้เบิ่งดูล่ะ เอาแบบสวยๆ เอาสวยๆนี่แต่งชุดไทยนี่ชุดไทยอุดรของแท้ เอา
ค่ะ
อ่ะเอื้อยไปอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วย่างมา เอาย่างแบบมิสแกรนด์ให้เบิ่งแน่เอาเบิ่งใส่กล้องเด้อ แล้วหมุนตัวเลยเด้อ
หมุนไปจั่งใดล่ะ
หนึ่ง หนึ่งสองสามจวด นี่แหละเขาเอิ้นว่ามิสแกรนด์ นะครับหมุนตัวหมุนตัวแล้วหมุนตัวแล้วกลับมา เออ
จ้า
นะครับ สุดยอดครับ ให้เลือก
จ้า
ระหว่างกอดกับหอม เสี่ยวอีหยัง
หอมอันใดคะ
นี่บักอันนี้นี่
โอ้กอดค่ะ
เอากอดกับหอม
กอดค่ะ
เอากอดก็กอดต้นละ
จ้า
ฝากเอื้อยในเด้อหนึ่งเสียงก็มีความหมายของคนอุดร
จ้า จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้ามิสแกน